ไม้เท้าสอนใจหลวงพ่อชาสุภทฺโท ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อชาเคยถามลูกศิษย์ที่มากราบท่าน โดยการชูไม้เท้าของท่านขึ้นมา แล้วถามว่า พวกเธอว่าไม้เท้านี้มันสั้นหรือยาว คำตอบที่ได้มีต่างกันไป ทั้งบอกว่าสั้นไป ที่บอกว่ายาวไป และที่บอกว่าพอดีพอดี หลวงพ่อชาท่านจึงสอนว่า ไม้เท้ามันไม่ได้สั้น ไม่ได้ยาว ไม่ได้พอดีหรอก มันก็เป็นของมันอย่างนั้นเอง คนเราต่างหากที่ไปให้ค่ามัน คนที่ชอบไม้เท้ายาวกว่านี้ ก็ว่ามันสั้นไป คนที่ชอบไม้เท้าสั้นกว่านี้ ก็ว่ายาวไป คนที่ชอบไม้เท้ายาวประมาณนี้ ก็ว่ามันพอดีแล้ว เพราะไม่ว่าใครจะคิดอย่างไร ชอบแบบไหน ไม้เท้ามันก็ยาวของมันอยู่อย่างนั้น เป็นเช่นนั้นมิใช่หรือ